สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง อยู่เฮือนแม่เฒ่าพันธุ์คือเก่ามื้อนี้ ผูกแขนเพิ่นมื้อนี้
มื้อสันวันดี
<coughs> มื้อสันวันดีเนาะ ผูกแขน
แขนต้อนฮับเพิ่น
<laughs> ว่าถ้าไผติดตามมาก็สิฮู้เนาะ เนื่องจากอันโจรขโมยขึ้นมาจี้เพิ่นหั้นแหละ เพิ่นก็ตกใจ เพิ่นก็ช็อกไป แล้วก็เลยมาผูกแขนต้อนฮับเพิ่น ผูกแขนเอิ้นขวัญ ภาษาบ้านเฮาก็ได้
โอ้ย ข้าวน้ำเกลือลาวสิอ้วน ลาวบ่ค่อยได้เข้าได้ใช้ซุมื้อ ยาก็บ่อยากซักทำได้
ทางนั้นก็สิเป็นแม่ครัว ทางนี้ทีมงานแม่ครัวเฮาพี่น้องเอ้ย ปาด
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
แน่ ผู้นี้ก็คือสิคุ้นหน้าคุ้นตา
คุ้นหน้าคุ้นตา
เห็นประจำ
หูนี่พี่น้อง
เฮ็ดเมนูหยังแน่นี่
แกงอ่อมปลาดุกอันนี้นะ ลาบนี่หากันแล้ว
ลาบหมู
แล้วก็มีแกงหมู แล้วก็เมนูหมูพี่น้อง
มีแต่หมูหมูมื้อนี้ <laughs> เมนูหมูหมู
สบายดีป้าลุงแม่ลูก
แม่
สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ
แม่ครัวก็บ่หลาย สามสี่คน ก็เฮ็ดกับข้าวบ่หลายปานใดเนาะ ก็
ข้าวบ่ได้หลาย มันก็
เพราะว่าผูกแขนก็บ่ได้ผูกแขนใหญ่ ผูกแขนน้อย
ๆ แขนเอิ้นขวัญเพิ่น เพราะเพิ่นบ่ค่อยอ่อนหย่อปานใด
แม่น
เอาพอมันแล้ว พอเป็นพิธีพี่น้อง
เป็นพิธีนะ
แขกก็นั่งอยู่ลุ่มก็หลายอยู่พี่น้อง พากันนั่งคกมกเครื่องแหวกอยู่ เต็มแคร่ ทางนั้นก็เต็มเดิ่น ตำข้าวเบือใส่แกงปลาดุกบ่นี่
สบายดี บ่เห็น บ่เห็น
บ่เห็นกล้องบ่ เมนูก็มีสามเมนูมื้อนี้ ก็สมกับคนบ่หลายเนาะ
มีแต่ลูกมีแต่หลานเพิ่น
แม่น ก็สิเว้าคนหลายก็กับข้าวกับน้ำเฮาก็บ่เพียงพอเนาะ
แม่น
โจะแต่เอื้อยแต่น้องเพิ่นว่า ผูกพอแล้วพิธี
บ่เป็น
ตอนนี้ก็พากัน แขกพากันหลั่งขึ้นมา
ในวันหน้าเว้ย
<coughs>
เอาเลยวัน
ใช่ป้าแบ้นะมาเลยป้าแบ้
ผูกแขนใส่พาขาวเนาะ ผูกแขนน้อยๆ ตามบ้านเฮาก็คือผูกแขนใส่พาขาว ในพาขาวก็มีแกงหมู ลาบหมู แล้วก็มีเหล้าบ้อง มีไข่ต้ม
เบิดบ่
ก็สิแดดแน่เนาะ เพราะว่าเฮือนเพิ่นมันก็โล่ง
มื้อนี้มื้อสันวันดีเนาะ แม่เฒ่าพันขวัญอ่อนเฒ่าเด้อ
ขวัญอ่อนยอนยอได้บาดนี้นะ
มาเด้อ อยู่ดีมีแฮง มื้อสันวันดีได้บัดนี้ อยาก
นี่แล้ว เออ สิยากอีหยังนี่
ผู้เฒ่า เจ้าเป็นผู้เฒ่า
ผู้ใด ผู้ใดผู้เว้ากับผู้ใดแล้ว
นี่ บ่ได้ก็มาเงินนะ มาจัก 200-300 นี่
มันก็สิหลายอยู่หั่นแหละ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มา
หาไป
ผูกผู้เฒ่า ผูก ผูก ลุงผูก เตะไปแม่เฒ่า
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มา ตุ้มแก้วตุ้มขวัญแม่นายพัน
แม่น
อ่อน
พัน
เพราะว่าโจรขโมยขึ้นเฮือนเพิ่น เพิ่นก็ตกใจเนาะ ขวัญอ่อนเฮือนยอ
ทำขวัญให้เพิ่น บ่ให้ขวัญอ่อนยอนยอ
แขนแหละ แขน
ลูกหลานผูกแขนให้ ไงผายผูกแขนน่ะ อันนั้นตกน้ำแกงบ่ได้น่ะ โอ้ย หย่าเอ้ย ตายแหละ วัน เอาสูตรออกในวัน
ให้ขวดนี้ให้
เอาสูตรออกในวัน
เออ มาอยู่เฮือนอยู่ซานให้อยู่ดีมีแฮง คนที่มีใจของไผมีเนาะ
ลงหน้าลงหลังหลาย
ขวัญอ่อนยอนยอให้มาซะ อยู่ลงอยู่ป่าอยู่ไสก็ได้ ให้อยู่ดีมีแฮง
ขวัญ อันขวัญที่ต้นซานสามเถื่อก็มาเด้อ มาบ่เถอะ
ต้นซานพอดีตายครับ
เอามา
เพิ่นว่าสิต้นซานปบโจร
ว่าต้นซานปบโจรกอดกกเสาไว้สามเถื่อยังบ่ได้ลงบ่ได้ว่าซั่น
มีแต่เอาเงินได้ผูก
อยู่ดีมีแฮง อยู่นำลูกนำหลาน เป็นโพโฮมให้
ผู้ใดแล้วก็ยับออกไปนำ
ไปพี่น้อง
ซีให้จะมีอายุมั่นยืน มั่นยืน
นี่แม่ครัว 3,000 ปีเฮา ยังบ่เห็นแต่เจ๊หน้าแดง ยายเหมือนก็มา ยายริวก็มา
ให้ขวัญอ่อนยอนยอได้บัดนี้ มา มันก็มาอยู่ในเนื้อในกายได้ อยู่ใน
หน้าที่ที่ผูกมีเจ้าบ่าวเนาะ
เต้าได้ อยู่ดีมีแฮง
ยังบาดนี้
ได้เจ้าบ่าวเลย
อัดตายเลยตัวนี้ กองเดียว แฮงออกมานี่เลย
นี่แม่ใหญ่แบกก็เข้ามาผูก แดดแท้เนาะ
ใครอยู่ดอกยามหนาวตากแดดก็ได้ ใครแต่ยามหนาวตากแดด
เพิ่นว่าหนาวคือเพิ่นว่าจนบ่มีหม่องเชียนอันนั้นแหละ
หนาวแฮงบ่
เรื่อยๆ บ่ เออ เตือนไปเรื่อยๆ เพิ่นขาดกันบ่ได้นะ คู่กันเป็นปาตังโก แม่ใหญ่เหมือนกับแม่ใหญ่ริว
คู่ขาดกันบ่ได้
ยังขาดอันเจ๊หน้าแดงเนาะ
บ่ทันได้ซัก บ่มีบัตรก็เฮารายงานอายุเอา หรือว่าเฮาเขียนลง
บ่แล้ว รายงานบอกพวก
แม่ถึงว่าอยู่นะ ว่ายาน่ะมันก็สิ
บ่าวขวัญก็เข้าผูก แล้วเฮาก็สิถ่าเข้าผูกนำหลังเฮานะ ถ่าคลิปแล้วจั่งสิเข้าผูกให้เพิ่นเนาะ
ชื่ออยู่เพราะว่า
แหม พ่อใหญ่พามพามานำหลังหมู่
ผูกได้
ห้อยสิจกใบสีหม่นบ่ ไป
ผ่อนลง มันก็มันมารอบหน้า ไปลางคนลางเฮือนก็บ่ได้
นี่มนๆ น่ะสิ
ลางคนเฮือน
ได้พอเมื่อได้หน่อยเด้อ อันนี้กินข้าวกินน้ำได้นี่ได้
ก็เลยเพิ่นจะเอาสีหม่นๆ
ให้กว่าดี ให้กว่าดี หีกวดเข้าบ้าน
ยายมนต์
น้ำลูกน้ำหลาน
โอ้ เพิ่นหัวถืกใจ ถืกใจ
คู่พัดผูกผู้เดียวนะเฮ้ย บ่มีคู่มีคิง จ้าเพิ่นจักได้คู่บ่จักมึงก็ได้
เอาแน่มาเกี่ยว
บาดนี้
หาคู่หากินมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ มาเข้ามาแฮนมาอยู่เนาะ
คันผู้บ่าวเขาได้เล่นบ่ได้
คนที่มามันจะมีผู้เฒ่า
เออ ได้ขึ้นมาก็เตะมันลงโลด หัวเจ้าเตะ บ่แม่นเจ้าดอก เจ้าเตะเขาก็ได้ดอก
ผู้ใหญ่พาอวยพรตลกกว่าหมู่
เห็นตลกเลยต้องสมบุญมา
ยับเข้ามาในพี่
เห็นเลยนะเฮ้ย เห็นเลยเนาะ
เห็นแล้ว
เฮาก็สิเข้าไปผูกให้เพิ่น บัดนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อ ไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี